คลิปนี้ถูกอัปโหลดลงใน YouTube โดยผู้ใช้งานชื่อ พากิคาคู ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอสุดหลอนนี้ ซึ่งเราจะขอเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของญี่ปุ่น ชื่ออาซาฮีชิมบุน ได้เผยแพร่บทความที่สัมภาษณ์แท็กซี่กว่า หนึ่งร้อย คน หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว และสึนามิครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในภูมิภาคโทโฮกุ ซึ่งคนขับแท็กซี่คนหนึ่งได้บอกเล่าว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิไม่กี่สัปดาห์ ในค่ำคืนหนึ่ง มีผู้โดยสารหญิงคนหนึ่ง ได้ขอให้เขาไปส่งที่เขตมิยางิ ซึ่งคนขับแท็กซี่ก็ได้บอกว่า เมืองนี้นั้นถูกภัยพิบัติเล่นงานไปแล้ว และเขาก็ได้หันไปมองยังเบาะหลัง ก่อนที่ผู้โดยสารคนนั้นจะพูดกับเขาว่า ฉันตายหรือยัง และลงจากรถ ก่อนจะค่อยๆเดินจากไป คนขับแท็กซี่อีกคนก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของเขาว่า ในค่ำคืนหนึ่ง เขาได้รับผู้โดยสารเพศชายคนหนึ่ง อายุประมาณ ยี่สิบ ปี ผู้โดยสารคนนั้นสวมเสื้อโค้ท โดยที่ในระหว่างทางที่เขาขับรถไปส่งผู้โดยสารคนนี้ เขาบอกว่าเขานั้นรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อไปถึงที่หมาย คนขับก็ได้จอดรถ เพื่อให้ผู้โดยสารคนดังกล่าวลงรถไป แต่เมื่อเขาหันกลับมามองที่เบาะด้านหลัง กลับไม่พบใครเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น มันจึงถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับในคลิปนี้ ที่ถูกบันทึกไว้โดยกล้องในรถแท็กซี่คันหนึ่ง โดยในค่ำคืนหนึ่ง คนขับได้จอดรับผู้โดยสารตามปกติ เมื่อเขาจอด และได้เปิดประตูรับผู้โดยสารขึ้นมา จากนั้นก็ได้หันไปพูดคุยสอบถาม และขับรถออกไปตามปกติ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ เรากลับไม่เห็นผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถเลย แต่เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปได้สักพัก มันก็ค่อยๆปรากฏร่างลึกลับร่างหนึ่ง ที่โผล่มานั่งอยู่เบาะหลัง และลักษณะของร่างนั้น ก็ดูเหมือนเป็นหญิงสาวกำลังนั่งอยู่ในท่าทีสงบนิ่ง เมื่อเราซูมเข้าไปใกล้ๆ เราก็จะได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจน และคลิปมันก็ได้จบลงไปเพียงเท่านั้น ทำให้เราไม่อาจจะรู้ได้เลย ว่าต่อไปมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเรา แต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป วันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผี ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัว จนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดี คลิปนี้มาจากผู้ใช้งาน TikTok ชื่อ จอสดีน ศูนย์สองสองสอง เขาได้อัปโหลดคลิปนี้เอาไว้ และในคลิปเราจะเห็นเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ที่เธอนั้นได้กำลังเล่นกับตุ๊กตาอยู่ในห้องนอนตามลำพัง ก่อนที่เด็กน้อยจะมีพฤติกรรมแปลกๆ คือเริ่มสนใจบางสิ่งบางอย่างใต้เตียงนอนของเธอ ก่อนที่จะได้ค่อยๆลงจากเตียง และก้มส่องไปยังด้านใต้เตียงที่มืดมิด แต่แล้วอยู่ๆ ตัวของเธอก็เหมือนกับถูกบางสิ่งบางอย่าง ค่อยๆดึงเข้าไปด้านใน เด็กน้อยจึงร้องไห้ และเรียกหาแม่ด้วยความกลัวทันที และเรียกแม่ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ในที่สุด ตัวของเธอก็หายเข้าไปใต้เตียง และคลิปมันก็จบลงเพียงเท่านี้ ทำให้เราไม่อาจจะเห็นเหตุการณ์ต่อไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็หวังว่าเธอจะปลอดภัยดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปที่เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน ซึ่งมันเกิดในช่วงค่ำคืนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ขณะที่แท็กซี่คนหนึ่งกำลังขับรถเพื่อรอผู้โดยสารไปตามปกติ และเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนในลักษณะที่เหมือนกับรอแท็กซี่อยู่ข้างถนนเส้นหนึ่ง เมื่อคนขับสังเกตเห็น จึงได้ค่อยๆเลี้ยวเข้าไปรับเธออย่างช้าๆ ก่อนที่คนขับจะได้จอดรถ พร้อมกับหันไปมองด้านหลัง และกดปุ่มเปิดประตูผู้โดยสาร แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้มีใครขึ้นมาเลย นั่นทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบปิดประตูผู้โดยสาร และลงไปตรวจสอบดูรอบรถด้วยความงุนงง แต่หญิงสาวคนนั้นก็ได้หายไปแล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้น มีโอกาสที่จะพบเจอเรื่องราวแปลกๆมากกว่าคนอื่นๆ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำงานในเวลากลางคืน เช่นเดียวกับในคลิปนี้ ที่มันถูกถ่ายไว้โดยกล้องวงจรปิดของสำนักงานแห่งหนึ่ง ในประเทศโคลัมเบีย มันแสดงให้เห็นถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ที่กำลังเดินตรวจตราอยู่ภายในอาคาร และดูเหมือนว่าเขานั้นจะจับสังเกตบางสิ่งที่ผิดปกติได้ในบริเวณนี้ มันทำให้เขาเดินวนไปวนมาอยู่หลายครั้ง พร้อมทั้งมีท่าทีแปลกๆ แต่แล้วทันใดนั้นเอง ตัวของเขาก็กระเด็นไปกระแทกกับตู้ตู้หนึ่งอย่างแรงทันที จนเขานั้นล้มลง ก่อนที่จะได้พยายามตะเกียกตะกายพยุงตัวลุกขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ จนกระทั่งเพื่อนรปภคนอื่นๆ เดินมาพบเขา และรีบเข้ามาช่วยเหลือเขาทันที เพื่อนๆสงสัยไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อ มาริโอ ราร่า เขาได้เผยแพร่คลิปนี้เอาไว้ ซึ่งมันเป็นคลิปที่ถ่ายโดยกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง ในช่วงค่ำคืนหนึ่ง เราจะเห็นว่าชายที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ได้นอนหลับไปแล้ว บนโซฟาภายในบ้าน แต่แล้วในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่นั้น อยู่ดีๆทีวีเก่าๆเครื่องหนึ่ง มันก็สามารถเปิดติดขึ้นมาเองอย่างไม่มีสาเหตุ และทีวีเจ้ากรรมก็ได้ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ โดยที่เขานั้นไม่รู้สึกตัวแต่อย่างใด และยังคงนอนหลับต่อไปตามปกติ จนในที่สุด ทีวีนั้นมันก็ได้ดับลง และมีเสียงดังจากภายนอก จนทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาได้รีบวิ่งไปหยิบไฟฉายที่วางอยู่ในห้อง ก่อนจะพบว่าทีวีเครื่องนี้ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมของมันแล้ว เขาจึงใช้มือถือถ่ายวิดีโอไว้ พร้อมทั้งพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่คลิปจะได้จบลง วัยรุ่นญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้ขับรถไปตามถนนในค่ำคืนหนึ่ง และในระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น ก็ได้ถ่ายวิดีโอพร้อมทั้งพูดคุยกันไปด้วยอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งมีรถคันหนึ่งขับสวนมา แต่ในจังหวะที่รถทั้งสองคันกำลังวิ่งสวนกันนั้น มันก็มีอะไรก็ไม่รู้ พุ่งเข้ามาชนกับรถของพวกเขาอย่างแรง ซึ่งในตอนแรก พวกเขานึกว่าเป็นคน จึงได้รีบหยุดรถและลงมาดูทันที แต่เมื่อพวกเขาได้ตรวจสอบดูรอบๆรถ ก็ไม่พบใครหรือสิ่งผิดปกติใดๆเลย แต่เมื่อสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่ม ได้ถ่ายไปบนถนน มันก็มีใบหน้าลึกลับโผล่ออกมาจากใต้ท้องรถ โดยที่ทุกๆคนนั้น ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นใบหน้านี้เลย กระทั่งพวกเขาได้มาดูคลิปนี้อีกครั้ง ซึ่งมันก็แน่นอนว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันทำให้พวกเขาไม่กล้าเดินทางผ่านถนนเส้นนั้นในยามค่ำคืนอีกเลย
いや、名前と顔が一致しないんだよ。うん。そんなもんだよ。
何か聞いたんじゃないですか。
何？なんかある？どう？
え？何もないよ。
ない？ないよね。
อันดับที่สาม
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ได้ติดตั้งไว้ภายในห้องของชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง โดยในคืนนั้น ก็เป็นคืนที่เขาเพิ่งเลิกงาน และเดินทางกลับห้องตามปกติ แต่ในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะมาถึงห้องนั้น มันกลับมีบุคคลปริศนา เข้ามาในห้องเขา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และบุคคลนั้นก็ได้เดินสำรวจภายในห้อง ก่อนที่จะแอบเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า และเมื่อถึงเวลาที่เขามาถึงห้อง เขาก็ได้มานั่งดูทีวีตามปกติ แต่แล้วมันก็มีเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากภายในตู้เสื้อผ้า นั่นทำให้เขารู้ว่า ด้านในตู้เสื้อผ้าของเขานั้น ต้องมีอะไรที่ไม่ปกติอยู่ในนั้นแน่นอน เขาจึงค่อยๆลุกขึ้น และพยายามเดินอย่างเงียบที่สุด เพื่อไปหยิบมีดมา โดยไม่ให้สิ่งที่อยู่ในตู้นั้นไหวตัวทัน แต่เมื่อเขาเปิดตู้ออก เขาก็ไม่พบใครเลย และเขาก็ได้ชะโงกหน้าเข้าไปดูให้ทั่ว แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในนั้น แล้วคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้นั้น คือใครกัน
อันดับที่สอง
ต่อจากคลิปที่แล้ว ชายหนุ่มคนดังกล่าว เขาก็ได้รีบโทรเรียกเพื่อนของเขาให้มาที่ห้องของเขาทันที และทุกๆคน ก็ได้ช่วยกันรื้อตู้เสื้อผ้านั้นและค้นอย่างละเอียด แต่ก็ยังไม่พบใคร จนกระทั่งเพื่อนของเขา ได้ไปเปิดดูชั้นบนของตู้ซึ่งติดกับฝ้าเพดาน เพื่อสำรวจดูให้ทั่ว แต่ในระหว่างที่เขากำลังสำรวจอยู่นั้น มันก็ได้มีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง โผล่มาและหายกลับเข้าไปในฝ้าเพดาน ซึ่งทุกๆคนก็เห็นพร้อมกันทุกคน ทำให้พวกเขารู้สึกตกใจมาก จนถอยห่างออกมาจากบริเวณนั้น หลังจากนั้นเพื่อนของเขาคนหนึ่ง ก็เป็นคนอาสาปีนขึ้นไปสำรวจบนฝ้าเพดานด้วยตัวเอง แต่ในขณะที่เขากำลังสำรวจอยู่นั้น ก็พบกับหนังสือและภาชนะบรรจุอาหารที่ว่างเปล่า และในระหว่างที่เขาสำรวจต่อไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับใบหน้าของผู้หญิงคนเดิม ที่โผล่มาใส่เขาในระยะประชิด ทำให้เขาต้องรีบหลบลงมาทันที แต่เมื่อเขาได้ขึ้นไปสำรวจอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นครั้งที่สอง ก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บนนั้นเลย เป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือคนไร้บ้าน ที่ได้แอบเข้ามาอยู่กินในห้องของชายหนุ่มคนนี้ โดยที่เขานั้นก็ไม่รู้ตัวเลยแต่อย่างใด แต่มันก็น่าสงสัยตรงที่ว่า เธอนั้นจะหายไปไหนได้ เพราะเมื่อทุกคนตรวจสอบดูให้ทั่วแล้ว ก็ไม่พบเธอเลย
電気電気。開けよう。いいよ。でも隙間入ってるね。
ちょっと当てて当てて、いや。
うわ。
何が何が何が
女の人ですかあれ、何ですか？
気をつけてください。
本当っすね。なんですかこれ。
なんか雑誌。
本とか食べ物があります。あ、こっちにもありますね。
これは
こっちは缶詰とか。
缶詰。
まあ他にも飲み物とか毛布とかもありますよ。
こっちは
ちょっと映してもらっていいですか？
あ、ライト消えた。なんだ、ライトが消えた。
うわっ、うわっ、うつ、うわ、やばいやばい。何？怖いですよ。あれ？
どうした？
いや。
อันดับที่หนึ่ง
คู่รักชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง ทั้งคู่ได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ และหลังจากที่อยู่ไปได้ไม่นาน ก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่นก๊อกน้ำที่เปิดเองได้ และเสียงแปลกๆที่ไม่ทราบที่มา จนฝ่ายหญิงนั้นเริ่มรู้สึกไม่ดี เธอจึงได้แอบตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไปด้วย ในเวลาที่เธอนั้นทำกิจกรรมบางอย่าง โดยหวังว่ามันจะสามารถถ่ายติดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างที่เธอต้องการจริงๆ โดยในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้น ก๊อกน้ำในอ่างล้างจานมันก็เปิดได้เองอย่างแรง ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เธอนั้นได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆเช่นนี้ และวันถัดมา ซึ่งเป็นเวลาประมาณช่วงเย็น เธอก็ได้ยินเสียงดังโครมครามจากในครัว จึงได้รีบวิ่งไปดูพร้อมทั้งอัดวิดีโอไว้ทันที โดยในระหว่างที่เธอกำลังเดินไปห้องครัว เราจะเห็นว่ามีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งเธอเองก็ไม่สังเกตเห็นแต่อย่างใด และเมื่อเธอไปถึงห้องครัวก็พบว่า เครื่องครัวมันได้ตกลงมากองบนพื้นอย่างไม่มีสาเหตุ และยังมีข้าวของบางชิ้นที่ได้รับความเสียหายอีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังพยายามหาเหตุผล ว่าทำไมจานชามมันถึงตกลงมาได้มากมายขนาดนี้นั้น จานชามบางส่วนมันก็ได้เริ่มขยับไปมาได้เอง และแก้วที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ มันก็กระเด็นตกลงมาบนพื้นด้วย จนทำให้เธอนั้นตกใจมาก จนต้องกรีดร้องออกมา ทำให้แฟนหนุ่มของเธอ ต้องเดินเข้ามาดูและถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เขาจะค่อยๆเก็บภาชนะทั้งหมดไว้ที่เดิม แต่เมื่อเขายืนขึ้นนั้น ผู้หญิงคนเดิมที่เคยอยู่ในห้องน้ำก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเขาทันที ทำให้เธอนั้นตกใจจนเสียสติและกรีดร้องออกมาอย่างดังก่อนจะวิ่งหนีไปทันที
なんだよ。
行こうって。
ねえ、片付けるよ。
やだ。ねえ、もう、どっか行こう。
何するの？地震でもあったの？
違うんだって。ねえ。もう、やだよ。
大丈夫だ。
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า